ครับหนึ่งราศีสิทธิ์พนมทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
หรือสจ.โรจน์ชัย 2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์พนมทองครับ
อยู่ที่
สุรินทร์ครับ
ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างอยู่ตอนนี้
เพชรปานแดงอินทรีดำ
ก็คือเพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
28ครับ
สูงเท่าไหร่
158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยก็58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไปเดินเข่าเตะครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรวุฒิชัยเคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยกันได้ดูยัง
ครับผม
รู้ไหมเขา
ไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกันเนี่ย
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดีตอนเย็นที่จะเจอเขา
วางแผนก็ แก้ทางบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเวทีเลย
ตามสไตล์ ครับผม
ล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ล่าสุดต่อยที่101ครับ
101อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ไปไงมั่ง
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนี้มารังสิตเลยเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นไหมถามจริง
ก็มีตื่นเต้น
แต่ตอนเย็นห้ามตื่นเต้นนะ
ครับผม
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ของเรา117 ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
117 ก็ พอดีแล้วครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สบาย 90%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดในเมืองกรุง
ครับผม
เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
28ครับ
28แล้วโอ้โหแล้วต่อยกับน้องนะดูดิ <laughs> คุมมากี่กิโลนะ
4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
100 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษเลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องศรีสะเกษช่วยชมช่วยเชียร์ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะกลับไปฝากนะ
ครับ ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ